สรุปแล้วก็ล่วง เราต้องไปดูในเกมกันเลยดีกว่า เกมนี้ผมก็ไปกดเป็นทางด้านของเรียวม้าป่านะครับ เพราะด้วยความที่เวเลสเขาบอกว่าเขาป่าไม่เป็น ครั้งนี้ก็เจอเป็นทางด้านของ เอฟ ซี นะครับ เขาก็บอกว่า เอฟ ซี เรียวม้านะครับ ผมก็ตอบกลับเขาหน่อยว่าขอบคุณครับ แล้วก็เบลดัมจะมาเวทป่าตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้เลยไม่ได้ ผมก็เลยพานิดได้ buff ฟ้าของผมไปนะครับ แล้วตอนแรกก็จะฆ่าไอ้บอบดัมให้ได้แหละ แต่ผม skill ไม่โดน แล้วก็เลยไม่ตาม แล้วก็มาฟาร์มต่อ เมื่อกี้เขาถามมาว่าได้ออกคลิปไหมถ้าสมมุติว่าลง rank นี่ได้ออกคลิปแน่นอนครับ เพราะแต่ละดาวของผมก็จะแพ้ชนะผมก็จะลงหมดเลยนะครับว่าแต่ละดาวเป็นยังไงบ้าง แล้วบอดัมก็ยืนยันที่จะเวทนะครับ ผมก็เลยหลบได้ ผมผมก็เลยอะไรนะ เก็บบอดัมมาได้อีกทีนึง ทีมผมมาเติมด้วยแหละ แล้วก็มานี้พอผมก็เข้าไปได้บ้านเลยนะครับ ตัวโลกเขาเข้าไปลึกเกิน ผมก็เลยจำเป็นที่ต้องตาม โอเค สรุป fight นี้เราเท่อยู่แต่ไอ้บอดัมมัน แต่เพราะผมก็โดนเปลี่ยนหมดนะครับ ก็เลยตายกันทีละตัวหมดเลย แล้วหลังจากนั้นก็ fight ที่มังกรครับ ตอนแรกผมก็กะจะหนีพุ่งนะครับ แต่อเลเตอร์เขาจับก่อน ผมก็ตีนะครับ แต่ไอรีเขา stun มาฟันทีผมตายเลย และสรุปอเลเตอร์ผมก็ตายเลยเหมือนกัน แล้วผมก็ไปเล่นกับซาต้านะ ซาต้าเขา flicker มาแต่ผมเข้าพุ่มเล็กนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะฆ่าซาต้าได้แบบ chill หน่อยแล้วครับ แต่ก็โชคร้ายหน่อย ซาต้าเขาตีธรรมดาผมตายมัน skill แรงอยู่ จังหวะอันนี้ผมก็เลือกไม่ถูกเลยนะครับ อ้อจะ stun อารันดอร์ก็ไม่ได้แล้วสรุปผมก็ได้โจ๊กเกอร์มา แต่ก็ไม่เป็นไร shutdown เหมือนกัน และช็อตไฮไลท์ที่ผมไม่น่าให้อภัยเลย ผมเข้าไปลึกเกินนะครับ ก็เลยใต้อารันดาเข้ามาตีตีผมตายเลย แล้วพอผมก็แพ้นะครับ เขาบอก เอฟ ซี ก่อนจบเกมด้วย คือจริงผมก็ไม่น่าสมควรได้ วี พี หรอก ไปตาย ไปตายแบบแปลกๆตั้งเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าดีอยู่ โอเค เราได้มันก็ดีใจหน่อย แต่ก็ยังไงอะสีม่วง โอเคนะครับทุกคน สกอร์ก็จะเละๆหน่อย ทีมตรงข้ามกับตึงเกิน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย จงเรียนรู้ที่จะพัก ไม่ใช่ยอม